เนี่ยร้านร้านเนี้ยเขามีหน่อไม้แล้ว
อืม น่าเอามาทำไหมเนี่ยแกงหน่อไม้ใส่ไก่อ่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าหนูจะสั่งของเขาอยู่ เขามีของไงหนูก็แบบเอ้ยเนี่ยพอจะทำมาทำ
โอ้คอนย่ามาถึงแตกเลย
เออเออ เบ็ดเท่าไหร่อ่ะ
เบ็ดละสามสิบ
ขายเก่งหนูบอกว่า วันนี้น่าจะไม่ทันเพราะว่าเขามีของมีมีมาม่าขายด้วย
อืม
ที่ขายทุกอย่างเลยนะ
โอ้มาอีกแล้วค่ะเธอ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เขามีเพจร้านนี้แต่ว่าจะอยู่ไกลไกลกว่าร้านส้มเอ้ยเบ็ดเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบแต่เก้าร้อยก็สองรอบวะเนี่ยกำไรแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เออกำไรแล้ว
ไอแต่ตอนเล่นเองอะ
ไม่ได้อย่างนี้ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเราเอาไปลงเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขามีขายว่าร้านเนี้ยเดี๋ยวส่งเพจนี้ให้
ได้ส่งมาแล้วเดี๋ยวโดเนทกัน บางทีก็กินกับข้าวกับสาวๆเขามั่งบางทีก็ไปกินข้าวห้องมึงบ้างกูเล่ร่อนไปเลยอ่ะ
แต่หรอกยังไม่รู้ไงว่าจะสั่งอะไรคือ
มาอีกแล้วสามร้อยมาอีกแล้ว
เฮ้ยกระทิง
เชี่ย เชี่ยกระทิงกระทิงแตกว่ะ
ไม่เกม
วัวแตกนะจ๊ะ
เกมเกมเดี๋ยวพวกเนี้ยมันไม่ค่อย ได้เล่นกันแล้วไง
อืม
กูจะทำอะไรก่อนเนี่ยกูปวดหัวมากเลย
ถึงแล้วมั้งยุทธอะถึงยัง
ยังหายู
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูหาให้สัญญา
แปดเก้าสามสิบโอ้ยอีกสองยูไอ้สัตว์ไม่จบ
มึงสัญญาเดี๋ยวกูหาให้มึงโอเคปะ
เฮ้ย
ถึงแล้วมั้งวันนี้ส่งไปสองแล้วเปล่า
เออ ไม่ถึง นี้ส่งสองไม่ถึง กูท้อเลย
อ้าวก็ในใน schedule มันขึ้นมาว่าสามสิบยูทแล้ว
สเตทด้วย สเตทด้วย
schedule อ่ะมันขึ้นมาสามสิบแล้ว
สามสิบอะไรยิงยี่สิบเก้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
สามสิบแล้วค่ะสาวเธอไปดูเร็ว
จริงอะ จริงอะ
เออ
สเตทด้วย
ฉันบอกว่า schedule
ยี่สิบเก้า
เก้าอะไรสามสิบสามเอ็ด
อายุไหม
เออ
โอ้ยกูท้อแต่ละวันแต่ละอย่าง
แตกอะ คืออะไรอะ วันนี้ปวดหัวเหมือนพอรู้เรื่องแม่แล้วเครียดเลยวะ
แม่ไม่สบายเหรอ
เขาเป็นอย่างเงี้ยบ่อยแบบ ก็ถามว่าแม่ช่วงนี้แม่นอนพักผ่อนพอพอแม่ก็นอนตลอดอ่าถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ใช่นอนน้อย อันนี้น่าจะมาจากที่เขาวูบไง น้ำตาลต่ำอะเขาคุมเกินอะ แล้วเขาเป็นทีนะสองสามวันแล้วเขาจะดีขึ้นนะไม่ใช่ว่าเขาได้ยาแล้วเขาดีเลยนะ โอ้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 สัญญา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 
มาอีกไหม
โอ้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 ยโอ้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 ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม แล้วรู้ไหมตอนที่แจ็คพอตแตกอะมันเป็นตัววัวทำท่าไหน
เหมือนเสือทำท่าเดียวกับเสือ
เออมันตีไอ้สัตว์
อ่ะไหนเอามาอีก หายุทธมาเล่นเองแล้วเติมสักร้อยหนึ่งเกลือ แต่เขาทำให้ ได้มาสองกลุ่มเหรอ ได้มากี่กลุ่มคนเดียวใช่ไหม ถ้าเขาถามบอกว่าได้มากลุ่มนึง นี่มันยังไม่ต้องดึงวันนี้หรอกถ้าดึงก็คือเอาเครื่องเอาไลน์ที่จะ stream คุยกับลูกค้ากันเนี้ย ไปหารกันแค่นั้น ฮะ ไม่เคยรู้ ไม่มีใครก็เคยทำหรอก เรารู้กันหมดไม่มีอะไรให้มันทำ เขาสั่งงานคือตรงเนี้ยคือตอนเนี้ยคือที่ขึ้นมาเขาสั่งไงพี่ก็ต้องทำนี่หนูหนูก็สั่งอะไรมาก็ต้องทำ
<laughs>
ฮะ ยังทำรายงาน
ไม่ได้ทักหาคนแรก ไม่ได้ทักหาคนแรกเลย สามสิบสามสิบสามสิบ ทุกวันที่สามสิบ
โอ้ยปวดหัว
แม่บอกว่า แม่บอกว่าไงรู้ไหมว่าแม่บอกว่าเออ
เฮ้ย
ไม่อยากเซ็น
ต้องขอบคุณเอง
แม่บอกว่าถ้าไม่
ไม่ยอมสมัครให้ ร้อยเดียว
แม่บอกแม่ไม่เข้าใจโทรมาได้ไหม
พอแล้วไม่คุยแล้วไอ้สัตว์เติมไปร้อยเดียว
ก็แล้วแต่หนู
มันมันมันมีบางวันหนูว่างเว้ยหนูเข้ายูเทสอะแล้วก็นั่งเล่นสล็อต ว่าง แล้วก็หลับไป
นึกรู้เรื่องทำหน้ากวนตีนนะ เนี่ย รวยเหี้ย สามร้อยจ้ะ ก็จะเป็นช่วงนั้นแหละที่แตกอย่างละเก้าร้อยเนี่ยได้อยู่
เขาขาย ขายเติม แต่ว่ามีสอง เห็นไหมพี่ใหม่เขาเล่นทุกวันค่ะ เข้ามาแล้วพันสี่ แต่เขาใจดีนะเขาเป็นคนใจดีคนนึง บอกให้เติมไว้หน่อยอย่าดอง
เราก็จะกลับไป เราไม่เล่นเกมนี้ อาจจะก็ไป เกมไหนนะที่ธัญญาบอกแตกดีอ่ะ Fortune God เหรอ
เสือเหรอ แปะเหรอ
แปะเออ แบบมีอะไรที่เล่นอีกนี่เหรอ
นั่นไง เออที่เล่นได้คือแตกจริงๆมีอยู่สองเกมเดี๋ยวหนูไปลองเล่นเกมวัวดู
เออ วัวก็มาอยู่
อ่ะพี่ใหม่นะ เข้ามาเล่นเติมพันสี่เมื่อกี้ใช่ไหมเล่นสิบไม้ตายเลยพันสี่เล่นอะไร ไฮโล เล่นไฮโล
อุ้ย
เดี๋ยวนี้เล่นไฮโลอะไรที่เราไม่เล่นแล้วบาคาร่า เปลี่ยนแนวยอดเทิร์นเท่าไหร่ยอดเทิร์นสองพันสี่เลิศ
很想赶快逃离这里，所以唱的特别急啊。
哎，讲好啊！你别传，你别传飞机
เขาเล่นแบบ ไม่ไม่ใช่เล่นแบบ
讲了啦，讲英文啊。
ปึ้ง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  ปึ้งแปดร้อยเลย
แล้วหัวใจ จี้ลูก
เขาเล่นแบบก็ได้ห้าเสียไปเลยทีเดียวจบไงก็จะคือเขาที่แบบว่าที่มันต้องมานั่งวัดหลายหลายไม้ที่แบบร้อยไม้
ถ้าจะมีก็จะมีวัวนะนะที่แตกทีละเก้าร้อยอะได้อยู่
อืมแต่
ตอนแรกเล่นตอนแรกแฟนเล่นพัน
bet เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยพันห้าร้อย
bet ที่เล่นอะ bet เท่าไหร่
สามสิบ
สามพันห้าพันแปดพันกี่ดอก
แตกสองรอบเลยนะ แล้วก็แตกแบบปะปลายแบบสี่ร้อยหกร้อยอะไรเงี้ย
bet สาม
เออ วัวคือโอเค
อยากกินขนมจีนอ่ะ แบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะตื่นแต่เช้ากูจะไปแอร์กูจะไปซื้อของไปทำขนมจีนกูต้องได้กิน อ่ะ
เราก็ใจเย็นนะ
วันไรวันเครียดบ้างไหม
สรุปเช้ามากูกินแม่งตลอดเลยคือมาม่า
วันไรวันเครียด
ไม่ค่อยว่ะ
แต่เราก็บอกว่า
ไม่ต้องซื้อ free spin
อันนี้ไม่มีไง
เกมแปะนะ
เออ
ให้ขอบให้ขอบย้อนไปขาย
มี
อ่ะเดี๋ยวรอก่อน
เกมแปะมีเกมเกมแปะมี free spin เอา
ร้านข้าวข้างล่าง
ลองดูสิ โอ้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 
ที่หนูบอกพี่ว่ามันต้องลุ้นทั้งลุ้นนอกลุ้นในอ่ะ
เออ เราก็จะอัดช่วงนี้
โอ้ยพี่ ไม่กินไม่เสียเหรอ
ไม่เสียเอากินไหมล่ะ
ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว
คอไก่อร่อยนะ
บ๊ายบาย
เจอกันบ๊ายบาย
บาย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 
scatter ไม่มาสักที
scatter scatter
เน้นหลอก
คือชอบอะ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องอะนะ
ก็มันคือ scatter
อยากได้ลูกค้ามาลงที
ถ้าเชอร์มันจะเป็น C H E R ที่มัน scatter ว่ะ
กูอยาก
ฉันพูดถูกแล้วฉันลงทุนเลยพันห้า
สกูตเตอร์
game on
พันละพัน
สักแค่ไหน ไป
เติมร้อยนึงก็บุญละ
แล้วเราก็ลุ้นในกัน
ลุ้นบนก่อนลุ้นบนก่อน
แล้วลุ้นหมดแล้วมันลุ้นลังได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ได้มันต้องลุ้นบนก่อน bet เท่าไหร่ กดอีกรอบหนึ่งสิบสองคูณสิบสี่
อันนี้เหรอ
อันนี้ต้องเป็นให้สิบสองก่อนพี่ต้องทำให้มันกดอีกทีนึงอย่าให้มันลงดำ
มันโคตรเหลื่อมล้ำอ่ะคลิปสองคลิปแม่งดูแบบเก้าร้อยห้าร้อยคลิปอื่นดูไม่ถึงห้าสิบ
อ่ะ สิบสองละพี่ต้องคูณอันนี้ให้ได้สิบสี่ อย่าให้มันลงดำ
สิบกว่าอย่างเงี้ย
แนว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 
อันนี้ก็ศูนย์เลย
เนี่ยไอ้ลูกศรสีเนี่ยแม่งเข้าหลุมดำตรงนี้ไง
อีกทีเหรอ
อีกทีอีกสองทีด้วย
อันนี้ก็ศูนย์
ลองลอง
อย่าเหลี่ยมไม่สัตว์วิ่งเกือบ <laughs> อีกรอบนึง
เย็ดแม่
สูตรสิบสองคูณสิบสี่ถ้าลงหลุมดำเมื่อไหร่แบบเรียบร้อยเลยนะอ่าไม่เหลี่ยมไปลุย กดเติม
ไป
มันมีสิทธิ์คูณถึงยี่สิบไง
เมื่อก่อนมันไม่สวยขนาดนี้
ไปเลย
ตอนเข้าปีใหม่
ได้แต่ว่าถ้าเรื่อยๆก็คือถ้าลงหลุมดำไอ้
ใช่
free spin ก็ซื้อมาคือจบเลย
ก็เสียไปเลย free spin ก็คือไม่ได้เลยนะ
ใช่
โอ๊ะ แตกไปแล้ว เอออ่าลงทุนไปพันห้า
มันก็แค่คูณแค่เท่านี้เท่านั้นใช่ไหม
ฉันลงทุนไปพันห้า
ใช่ก็คือถ้าสมมติเราซื้อแล้วไม่กด
เนี่ยตอนนี้ฉันกำไรแล้ว
เราไม่กดไม่กดไอ้กลมๆเมื่อกี้เราจะได้แค่แปดคูณแปดแต่ถ้าเรากดคูณไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะได้ทั้งคูณแล้วได้ free spin เพิ่มขึ้นสูงสุดยี่สิบ
ฉันกำไรละ
นะ นะกำไรแล้ว บอกแล้ว
ซื้อเท่าไหร่
ซื้อไปพันห้าเลยเพราะว่ามันเป็น bet ละสามสิบไงอันนี้คือทุนคืนละอันนี้อันนี้คือกำไรแล้วน่ะไปละ
ไปไหนอ่ะกดสิ
ไป เท่าไหร่โว้แตกสองพันแปดเอ้ยอันนี้น่าไปลงคลิปอยู่
เนี่ยอัดไว้อยู่เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเอาไปลงได้เนี่ย
อืม
ยังหมุนต่ออีกนะเนี่ยยังได้อีก
ไม่ได้แล้ว
พี่ส่งของเปล่า
ถ้าแตกดอกก็แปะนอนมาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แต่รู้เล่นได้แต่เบ็ดละบาทอะ
วันนี้จะส่งของเปล่า
scatter ไง scatter
นั่น มาอีกแล้ว
มาส่งเลย
เอ้ยโอ้โหเอ้ยเอออันนี้มันน่าเล่นนี่นี่นี่มันต้องอย่างนี้เอ้ยหรือเวลานี้มันเวลาสล็อตวะ
โอ้โห แกรู้ไหมว่าแถวแถวบ้านฉันนะเขาทำไงกันแม่กับลูกอ่ะ
นะ
เขารวมเงินกันเลยเว้ยสมมติเขาวันนี้เขามีสามพันใช่ป่ะ เขารวมเงินกันเล่นกันยุทธเดียวแล้วเล่นเบ็ดเบ็ดหนักอ่ะแล้วเวลาได้กำไรเอามาแบ่งกัน
โอ้ ทำไมเราถึงไม่กล้าทำกันวะ
แตกไปสี่พันแล้ว
หิวอ่ะ
โอเค สรุปเราได้รางวัลรวมทั้งหมด สี่พันสี่ เราลงทุนไปพันห้า เราได้กำไรมาสองพันกว่า
กำไรนี่ เอาคลิปลงได้เลยคลิปเนี้ย
โอเคละจบละ
เออ